สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TPI หาซื้อได้ที่ร้าน TPI New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ TPI New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพคะวะโห สิทธิจโย สิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปดังมือเปล่ามิเจ้ามา อันยศราบหาไปมิได้แน่ คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน จะพูดถึงเรื่องการเจริญกรรมฐาน สำหรับการที่เราจะเจริญกรรมฐานนั้น ใคร่ครวญอยู่เสมอว่าเราจะเจริญพระกรรมฐาน เพื่อต้องการความรู้เป็นเครื่องพ้นจากความ เกิดความแก่ความเจ็บความตาย เพราะความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ ถ้าเรายังต้องเกิดและต้องแก่ เจ็บตาย อยู่อย่างนี้เราก็มีแต่ความทุกข์ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร การเจริญสมถ กรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เราทำเพื่อสิ้นความเกิด เพราะเราไม่ต้องการความทุกข์ต่อไป จงพิจารณาหาทุกข์ ให้พบในอริยสัจ ให้พิจารณาเห็นว่าทุกข์ทั้งหมดที่ได้รับเป็นประจำไม่ว่า เว้นนี้มีเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยตัณหา ความทะเยอทะยานอยากสามประการคืออยากมีในสิ่งที่ไม่เคยมี อยากเป็นในสิ่งที่ไม่เคยเป็น อยากปฏิเสธในเมื่อความสลายตัวเกิดขึ้น ไม่อยากให้สลายตัว เจ้าความอยากทั้งสามนี่แหละเป็นผู้สร้างความทุกข์ ขึ้นมา ทุกข์นี้จะสิ้นไปได้ก็เพราะเข้าถึงจุดของความดับ คือนิโรธเสียได้ จุดดับใน ท่านวางมาตรฐานไว้3ประการคือ ศีลสมาธิปัญญาที่ท่านเรียกว่ามรรคแปด ย่อมรรคแปดลงเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญานี้ เพราะอาศัยศีลบริสุทธิ์สมาธิเป็นฌาน เป็นญาณรู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริง หมดความเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และดับอารมณ์พอใจไม่พอใจเสียได้ ตัดอารมณ์พอใจในโลก โลกีวิสัยได้ ตัดความกำหนัดยินดีเสียได้ ด้วยปัญญาวิปัสสนาฌาน ซึ่งว่าในอริยสัจสี่ทำอย่างนี้ครอบงำความรักความโลภความโกรธความหลงความมัวเมาในชีวิตเสียได้ชื่อว่าท่านได้วิปัสสนาฌานแปด และอริยสัจสี่แต่อย่า พึ่งพอหรือคิดว่าดีแล้ว ต้องฝึกฝนพิจารณาไปเรื่อยๆจนตัดสังโยชน์ ทั้ง10ประการได้แล้วนั่นแหละเชื่อว่าเอาตัวรอดได้แล้วเราเกิดมาเพื่อประสบกับความทุกข์คนที่เกิดมาแล้วทุกคนจะไม่มีทุกข์เป็นไปไม่มีถ้าหากว่าเรายังยึดถือว่าร่างกายเป็นของเราทรัพย์สินเป็นของเราญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นของเราอารมณ์ทุกข์มันก็เกิดเพราะว่าเราเกาะจิตที่เรียกว่าอุปทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกธรรมแปดลาภสลายตัวไปเสียใจมียศดีใจยศสลายตัวไปเสียใจในกามดีใจความสุขหมด ไปร้อนใจได้รับความนินทาได้รับความสรรเสริญมีสุของค์สัมมาพุทธเจ้าแนะนำให้เราใช้อารมณ์คิดอยู่เสมอว่าทุกนี้เป็นกฎธรรมดาของโลก ทุกอย่าง เราทำงานตามหน้าที่ และตัวสำคัญที่ร้ายที่สุดที่สร้างความทุกข์ก็คืออารมณ์ความรัก ในกามอารมณ์นี่ตัวสำคัญ เป็นตัวสร้างเหตุร้ายให้เกิดขึ้นกับจิต หรือเป็นเหตุให้เกิดขึ้นกับจิต หรือเป็นเหตุให้เกิดขึ้นกับกาย อาศัยความรักเป็นสำคัญ ที่เราต้องโศก เศร้าเสียใจเพราะอาศัย ของรักพักภาคไป ภัยอันตรายจะเกิดขึ้นกับเราโทสะความพยาบาท มันจะเกิดขึ้นจะต้องประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ก็เพราะว่าสิ่งที่เรารักความรัก เนื่องด้วยกามารมณ์ ไม่มีสำหรับเราแล้วมันจะมีภัยอันตรายมาจากไหน จะมีความโศกเศร้าเสียใจมาจากไหน ตอนนี้เป็นอันว่ากิเลสหยาบหมดไปแต่ที่องค์สัมมา พระจอมไตร ที่ว่าอันนี้เป็นอธิจิตสิกขาก็หมายความว่าต้องทรงอารมณ์ในด้านความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติ มีความเข้มแข็งพอที่จะไม่ทำลายความดีส่วนนี้ไปจากจิต มันจะทรงอยู่ได้ทุกขณะจิตที่ชีวิตเราทรงอยู่ได้ตลอดไป เหตุของความทุกข์จริงๆคือตัณหาได้แก่ความทะเยอทะยานอยาก เมื่อเรามีตัณหาขึ้นแล้ว ร่างกายมันจะมีอารมณ์จิต เรามีตัณหามันจะมีร่างกายร่างกายเป็นจุดรับภาวะ ภาระของความทุกข์ทั้งหมดขึ้นชื่อว่าทุกข์ทุกข์ ที่เราจะมีขึ้นมาได้ก็อาศัยร่างกายเป็นสำคัญถ้าเราไม่มีร่างกายเราก็หมดแต่ถ้าหมดทั้งสองอย่างคือหมดตัณหาก็เชื่อว่าหมดร่างกายถ้าเราไม่ติดในร่างกายก็เชื่อว่าหมดตัณหา คำว่าไม่ติดในร่างกายหมายถึงว่าไม่ติดอยู่ในร่างกายของเราด้วย และไม่ติดอยู่ในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยอารมณ์ไม่ติดอยู่ในภาวะธาตุใดๆทั้งด้วยโดยยอมรับนับถือกฎของธรรมดาที่เรียกกันว่าวิปัสสนาฌานตัวสุดท้ายการยอมรับนับถือนี้ก็หมายถึงอารมณ์มันเฉยคำว่าอารมณ์เฉยไม่ได้หมายความว่าอารมณ์ไม่คิด ตามที่เขาบอกว่าอารมณ์ว่างว่างโดยไม่คิดอะไรนั้น ไม่มีในชีวิตของคนอริยสัจเขาสอนสองอย่างเท่านั้นสำหรับสองอย่างไม่มีใครเขาสอนหรอกอย่าง นิโรธะแปลว่าดับ อันนี้ มันตัวผลไม่ต้องสอนมันถึงเองมรรคคือปฏิปทาเข้าถึงความทุกข์ มันก็ทรงอยู่แล้วคือศีลสมาธิปัญญานี่อริยสัจเขาต้อง ตัดสองตัวคือทุกข์กับสมุทัยเท่านั้น นักปฏิบัติเพื่อมรรคผลที่ท่านปฏิบัติกันมาและได้รับผลเป็นมรรคนั้นท่าน คอยเอาสังโยชน์เข้าวัดอารมณ์เป็นปกติเทียบเคียงจิตกับสังโยชน์ว่าเราตัดอะไรได้เพียงใด และจะรู้ปฏิบัติตามอารมณ์ที่ละนั้นได้เองไม่ใช่คิดเอาเองว่าเราเป็นพระโสดาบัน สกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ตามแบบคิดแบบเข้าใจเอาเองสังโยชน์ทั้ง10ข้อนี้ถ้าท่านพิจารณาวิปัสสนาฌานแล้วจิตค่อยๆหมดอารมณ์ที่ยึดถือได้ครบ10อย่างโดยไม่กำเริบอีกแล้วท่านว่า ท่านผู้นั้นบรรลุอรหันตผล เครื่องวัดอารมณ์ที่พุทธเจ้าจำกัดไว้อย่างนี้ ขอนักปฏิบัติจงศึกษาไว้และพิจารณาไปตามแบบที่ท่านสอนเอาอารมณ์มาเปรียบเทียบกับสังโยชน์10ทางที่ดีควรคิดเอาชนะกิเลสขาวรักข้อเอาชนะให้เด็ดขาดข้อต้นต้นถ้าเอาชนะไม่ได้ก็อย่าเพิ่ง เลื่อนเข้าไปหาข้ออื่น ทำอย่างนี้ได้ผลเร็วเพราะ ข้อตัณหา ข้อต้นหมดแล้วข้อต่อไปไม่ยากเลย จะชนะหรือไม่ชนะก็คืออยู่ข้อต้นนั่นแหละ เพราะเป็นของใหม่และมีกำลังครบ ถ้วนที่จะต่อต้านเรา ถ้าด่านหน้าแตกด่านต่อไปง่ายก็คือขอให้คิดไว้เพียงเท่านี้ สักยทิฏฐิเอาตัวนี้เข้ามา ตั้งต้นก่อนอารมณ์ขั้นต้นของพระโสดาบันกับ สกิทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย และบรรดาเพื่อนพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ดี ญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีมีความรู้สึกเหมือนพระโสดาบัน สกิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึก ตัวเท่าท่านเองท่านจะตายไหม แต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมแต่ต่อไปนี้เรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าต่อไป ก่อนจะหลับเราจะคิดไว้ ข่าวนี้จะได้ตื่นเห็นพระอาทิตย์วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบ เราอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้ พอสว่างแล้วก็ตื่นขึ้นมา ก็มีความรู้สึกว่าเราจะได้เห็นกลางคืนของคืนวันนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ เพราะชีวิตในช่วง 12 ชั่วโมงของกลางวัน เราอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องของ ความตายนี้บรรดาพุทธบริษัทจงถึงความตายนี้ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงพระธรรมทรงแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายนี้เขาเป็นคนที่แก่งกล้า ประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเพราะไม่แน่ใจว่าจะต้องตายเมื่อไหร่ สักยทิฏฐิที่มีความรู้สึกว่าร่างกาย นี้มันจะ ไม่ตายร่างกายสวยงดงามร่างกายเป็นของเรา เรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ทิ้งไปจากกำลังใจมาสร้างความรู้สึกเสียใหม่ว่าร่างกายนี้มันต้องตายแน่ เมื่อความมั่นใจ อย่างนี้มีอยู่จะได้ปฏิบัติความดีคือประกอบความดีให้ครบถ้วน อารมณ์ใจ อย่างนี้เป็นอารมณ์ใจของพระโสดาบันและ สกิทาคามีถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้น่าเกลียดโสโครกมัน เกลียดจริงๆไม่ใช่ น่าเกลียดเฉยๆมันสกปรก เราไม่ต้องการทั้งร่างกายของเรา ร่างกายคนอื่นหรือวัตถุใดๆอย่างนี้เป็นกำลังใจของพระอนาคามี ถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายนี้ไม่มีในเราอย่างนี้เป็นกำลังใจของพระอรหันต์กำลังใจสาม ประการให้เลือกปฏิบัติเอา จะเอาขั้นไหนก็ได้ตามกำลังใจของท่านแต่ ขอได้โปรด อย่าบอกว่าทั้งสามอย่างนี้ ผมไม่ไหวถ้าเป็นอย่างนี้ก็เชิญกลับไปเถอะอย่าอยู่เลย มันโลกที่ที่นี่ไม่ต้องการคนประเภทนี้สรยทิฏฐิ ตามแบบท่านอธิบายไว้ในหลักสูตรนักธรรมชั้นโท เป็นคำอธิบายถึงอารมณ์พระอรหันต์ ถ้าจะปฏิบัติตามลำดับแล้วต้องใช้อารมณ์ตามลำดับคือใช้อารมณ์ขั้นต้นขั้นกลาง และขั้นสูงสุดอารมณ์ขั้นต้นนั้นให้อารมณ์แบบเบาๆคือ มีความรู้สึกตามธรรมดาว่าชีวิตนี้ต้องตาย ไม่มีใครเลยในโลกนี้ที่จะทรงชีวิตได้ตลอดกาล ไปคู่กับฟ้าดินในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันหมด แต่ท่านให้ใช้อารมณ์ให้ สั้นเข้าคือมีความรู้สึกว่าเสมอว่าความตายไม่ใช่จะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ให้คิดว่าเราจะต้องตายในวันนี้เสมอ จะได้ไม่ประมาทในชีวิตอารมณ์ขั้นกลางทำให้ความรู้สึก เป็นปกติร่างกายของคนและสัตว์ตลอดจนวัตถุ ทุกชนิดเป็น ของโสโครกทั้งหมดร่างกายและคนและสัตว์มีสิ่งที่น่ารังเกียจ ฝังอยู่ก็คืออุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้น เมื่อมีความรู้สึกตามนี้ก็พยายามทำอารมณ์ให้ทรงตัวจนเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมด ไม่ยึดถือว่าร่างกายใดเป็นที่น่ารักน่าปรารถนา อารมณ์สูงสุดมีความรู้สึกตามนี้คือมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เราไม่มีในร่างกายและร่างกายไม่มีในเรามีอาการว่างเฉย ร่างกายทุกประเภทเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ การที่จะเป็นพระอริยเจ้าขอทุกๆคนอยู่ในสังโยชน์ ข้อที่หนึ่งเท่านั้น คือมาพิจารณาเห็นว่าสภาพร่างกายที่เรียกว่าขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เอาร่างกายก็แล้วกันเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เท่านี้ก็พอพยายามมองเห็นมันให้ได้ ถ้าใจมันกระสับกระส่ายไม่มั่นคงจิตจับกสิณพอมีกสิณมีทรงตัวดีแล้วก็กลับมาคิดกันใหม่ จนกระทั่งกำลังใจเห็นร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดี ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร จิตใจมีความ รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่สงสัยในคำสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์ จิตหมดความกำหนัดยินดีในเพศตรงข้ามอารมณ์ที่จะหลงใน รูปฌานและอรูปฌานก็ไม่มี การถือเนื้อถือตัวว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขา เราเลวกว่าเขาก็ไม่มีอารมณ์จิตเป็นสุขอารมณ์ที่ทราบคิดว่าจะเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมยัง ดีอยู่ไม่มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์คำว่าวิจิกิจฉานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพุทธเจ้าสงสัยความดีของพระธรรมสงสัยคำสอนพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์ มีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพุทธเจ้านั้นมีจริงหรือไม่จริง ถ้ามีจริงพระพุทธเจ้า น่าดีไหมคำสอนพระพุทธเจ้าดีจริงๆหรือเปล่า นี่สงสัยคำสอนนี่สงสัยพระธรรมเลย แล้วสงสัยว่าพระอริยเจ้าในพุทธศาสนานี้ มีหรือไม่มีหนักๆเข้าก็คิดว่าไม่มี เพราะตัวสงสัยพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มีพระไตรปิฎก ก็มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นพระไตรปิฎกโกหกหมดมดเท็จเขียนขึ้นมาเองก็ไม่รู้ ก็เขียนแบบโกหกขึ้นมาในโลกนี้ โลกนี้มีระลึกชาติไม่ได้จิปาถะกันไป เลยสงสัยพระสงฆ์ในพุทธศาสนาที่เขาบอกว่าพระสงฆ์น่ะเป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็น ตัวเบียดเบียนประชาชน ทำให้สังคมมีทุกข์ มีความเล่าร้อน นี่ตัววิจิกิจฉาเป็นอย่างนี้ นะเพราะพระไม่เห็นจะทำอะไรได้แต่บิณฑบาตแล้วก็กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็บิณฑบาตแล้วก็บอกบุญ ขอบุญบ้างเรียอะไรกันบ้างจิปาถะมีแต่ พูดไปพูดมา ก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรเกิดประโยชน์นี่ ไม่สงสัยนะเลยไม่เชื่อเลยลักษณะอย่างนี้เป็นสังโยชน์ข้อที่สองที่ทำให้คนเราต้องลงอบายภูมิเขายืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงเอาเป็นอบายภูมิเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอนและก็สังโยชน์ข้อที่สองวิจิกิจฉาความสงสัยในคำสอน ขององค์สมมาพุทธเจ้า จงอย่ามีในใจใช้ปัญญาพิจารณานิดเดียวเราจะเข้าใจว่าพุทธเจ้าพูดถูก พูดจริงทุกอย่างยอมรับนับถือคำสอนของพระองค์ ข้อที่สามศีลปภามาส คือลบหลู่ศีลรักษาศีลไม่จริงไม่จัง หลอกชาวบ้านไปในภาษาวพัก ประเภทนี้ย่อมมีในเรา อย่ามีในเราเป็นอันขาด จงเป็นผู้ทรงศีลทรงพจน์กำหนด ให้แน่ชัดปฏิบัติให้ครบถ้วนถ้าปฏิบัติครบทั้งสามประการคือ หนึ่งมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ มันจะต้องตาย 2ไม่สงสัยคำสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมยอมรับปฏิบัติตามแล้วก็ละ3รักษาศีลครบถ้วนทุกประการโดยเคร่งครัดอย่างนี้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสวัสดีโสภาตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบันและ พระสกิทาคามี คำว่าถือมงคลตื่นข่าวคือไม่มีความมั่นใจในตัวเอง มีข่าวว่าดีที่ไหนไปที่นั่น ส่วนข้อวัดปฏิบัติก็ไม่มี อารมณ์ทรงตัวใครว่าอย่างไร ดีทำตามนั้นในที่สุดก็กลายเป็นคน จับจดไม่มีอะไรแน่นอนจริงจังผลที่ได้รับก็ เหลวไม่เรื่องเหลวไหลตลอดชีวิตเห็นมามากหลายหลายแล้วอย่างนี้ก็ท่านเรียกว่าคนขาดสัญญาคือความจำและไร้ปัญญา คือไร้ความคิด ความฉลาด จะว่าโง่เฉยๆก็ไม่แน่ใจนะถ้าจะพูดว่าโง่ แกนยิง ก็จะพอไปได้ศีลพัตปมาสคือ ปฏิบัติในศีลให้ครบถ้วนทุกประการด้วยความเต็มใจ การปฏิบัติศีลครบถ้วนสำหรับฆราวาสมีศีลห้า ใช้ได้แน่นอนถ้าจะทำตนให้ดีจริงๆก็มีกรรมบท10ด้วยถ้ามีศีลทั้งห้าและกรรมบท10อย่างนี้จะมีความสุขอย่างยิ่งทั้งปัจจุบัน ศีล ประพบถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนี้ องค์สัมมาพุทธมุนี คือพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าท่าน ทั้งหลายเมื่อตายแล้วจากชาตินี้หรืออีกชาติ กี่ชาติก็ดีจะไม่พบกับคำว่าอบายภูมิเลย การเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสูรก็ดีไม่มีสำหรับท่าน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้เกิด ในแดนนั้น ละจะเวียนตายเกิดเป็น เฉพาะเป็นคนเป็นเทวดาเป็นพรหมเท่านั้นตื่นขึ้นมาเช้ามืดมีความรู้สึกประจำว่าเราจะต้องตายวันนี้ก็ได้เราจะเลือกรับปฏิบัติเฉพาะความดีทำตนหนีความชั่วคือพิจารณาความดีของพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ สาวกของพุทธเจ้าด้วยปัญญาพิจารณาดูว่าท่านจะยอมรับนับถือก็ได้จะตัดสินใจยอมรับนับถือความจริงใจและปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านสิ่งใดที่ท่านให้เราละเราไม่ทำสิ่งใดที่ท่านแนะนำให้ทำเราทำตามด้วยความเต็มใจพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์สำหรับฆราวาสก็มีศีลห้าเป็นหลักที่จะปฏิบัติ เฉพาะพระและเณรเป็นนักบวชอยู่แล้วคิดว่าคงมี อารมณ์ความดี ตัดสังโยชน์สามเป็นอย่างน้อย ต่อไปกำจัดกามฉันทะคือมีความพอใจในกามคุณคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศรู้ความเป็นจริงว่า รูปกายเต็มไปด้วยของสกปรกเรื่องอะไรที่ ต้องการในร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่นสิ่งโสโครกทั้งหลายเหล่านั้นเราไม่ต้องการและกำจัดปฏิฆะคือการกระทบกระทั่งความไม่พอใจออกจากจิตมีความเมตตากรุณาเข้ามาแทนมีจิตใจมีความเบื่อหน่ายในร่างกายเป็นที่สุดอย่างนี้พุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอารมณ์ของพระอนาคามีถ้าเราจะตัดความโง่ให้หมดก็ให้ใคร่ครวญความจริงว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีทั้งสองเพศนี้เป็นแต่เพียงบันไดก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้นไม่ใช่อารมณ์ที่จะเข้าถึงพระนิพพาน ไม่มัวเมาในรูปฌานและอรูปฌาน แต่จะรักษาไว้เพื่อประโยชน์แก่จิตใจ และใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าว่ามันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เราเราไม่มีในขันธ์ห้ารูปขันธ์ห้าไม่มีในเราขันธ์ห้ามีแต่ความทุกข์มีการสลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อขันธ์ห้าไม่ทรงตัวแบบนี้แล้วมานะถือตัวถือตนเราจะเป็นนั่งถือว่าเราดีกว่าเขา เราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาเพื่อประโยชน์อะไร วางอารมณ์แห่งการถือตัวมีเมตตาบารมีเป็นที่ตั้งควรจะตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านนี้ไปมันเป็นไปของเราอีกไม่มันก็หาไม่ได้ มันเมื่อเหลืออวิชชาได้แก่ฉันทะกับราคะ ก็มาพิจารณาความจริงว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดี ย่อมไม่ปรารถนาในเราเราต้องการ อย่างเดียวคือพระนิพพานมีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ ฉะนั้นท่านทำปัญญาให้ดีพิจารณาเห็นว่า รูปราคะรูปฌานก็ดีอรูปราคะอรูปฌานก็ดี จะต้องทรงอารมณ์เอาไว้แต่เราจะไม่ติดอยู่แค่รูปฌานและอรูปฌาน เราจะข้ามต่อไปเพื่อพระนิพพานในการตัดกิเลสให้ได้ เป็นสมุติ เฉปทานตัดมานะความถือตนถือตัวออกจากใจ ทำใจเสมอกับตัดอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านคิดว่าพระนิพพานไม่ต้องการตัดทิ้งไปแต่ตอนนี้ไม่ต้องตัดก็ได้นี่ ถึงอนาคามีแล้วก็เขาก็สบายมากตอนนี้ไม่ตัดแน่ ท่านพูดไว้พูดตามเท่านี้ ตั้งกำลังใจไว้เฉพาะพระนิพพานแน่วแน่ตัดอวิชชาความระยำของจิตที่คิดว่ามนุษย์โลกเทวโลกเป็นของดีตัดออกไปจากใจกำลังใจตั้งอย่างเดียวคือพระนิพพานคือไม่เมาในร่างกายวางเฉยร่างกายตายตามสบายของมันใจไม่ดิ้นรน ร่างกายจะเจ็บป่วยเชิญป่วยไปตามเรื่องของมันใจไม่ดิ้นรนไม่ทุกข์ ร่างกายจะตายก็เชิญตายฉันไม่ได้ตายด้วย ช่วยให้ฉันมีความสุข อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ การถือตนถือตัวเรา เสมอเขาก็ดีเราดีเขาก็ดี เราเลวกว่าเขาก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์เท่านั้น เราจะวางอย่างไรถึงสบายอาการที่จะวางใจตอนนี้ให้วางใจแต่เพียงชราปิตาฆ่าชราปิกะทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณังปิทุกขังความตายเป็นทุกข์โศกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปิทุกขาความโศกความเสียใจเป็นทุกข์ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาเจอการเกิดและก็เกิดนี่มันมาจากไหนเกิดจากกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมเป็นอันว่าวางใจเป็นกลางใครจะดีจะชั่วอย่างไรก็ช่างเราโดยธรรมเราก็พอใจเห็นใครเขาเลวกว่าเราเราก็แสดงสังเวชว่าเขาไม่น่าจะประมาทในชีวิตควรจะคิดปรับปรุงตัวควรจะคิดปรับปรุงใจให้มีความดีเป็นอันว่าเราจะไม่เหยียบย่ำใคร และจะไม่ตีตัวเสมอใครเราจะไม่ข่มขู่ใคร รักษากำลังใจของเราให้เป็นสุขอันนี้เป็นพื้นฐานของนักปฏิบัติที่จะทำให้เรารู้สภาวะของใจของเราท่านทั้งหลายวันนี้ ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านไปชัยเรียบไพรัตน์ที่เอื้อเฟื้อทุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างจบรายการจะมาจะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิ่งของท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้โปรดสาธุผู้มีประมาณจงมีส่วนบุญมโนอยากผลนั้นข้ากระทำนาการบันดลและได้กระทำนาบุพการเหล่าใดเป็นที่พิยทรงขึ้นคือบิดามาตุเป็นประธาน ทั้งอีข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็นทั้งเราเป็นกลาง มิใช่ชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ตัวสัตว์ในบทโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพวิเศษโอฬารภพน้อยกันดานก็ดูจากกันเราได้ได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นโมทนาปนันส่วนบุญข้าให้ที่ไม่รู้พันขอผู้เทวานุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณโมทนามีคารโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชจากเวรที่เป็นสุขีมีตนงถึงบทเกษมวิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูวิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์บุญบาจรันเจริญ